ฮัลโหลขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับพบกับผม WangZiJao เนาะในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาลง mod Terraria ก็จะเป็น mod ขุดแร่ในเกม Terraria กันนะครับถ้าทุกคนมือว่างเนี่ยตอนนี้ทุกคนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม ก็ก่อนอื่นเนี่ยถ้าทุกคนจะลง mod นี้ทุกคนต้องมีตัวเกม Terraria แท้นะครับต้องเป็นตัวเกม Terraria เวอร์ชัน Steam เนาะซึ่งก็ถ้าทุกคนซื้อ Terraria เวอร์ชัน Steam มาเนี่ยทุกคนสามารถโหลด tModloader ได้นะครับเพราะทุกคนมีองค์ประกอบพวกนี้ครบเลยให้ทุกคนกดเข้า tModloader มานะแล้วก็เข้ามาที่เวิร์กช็อปแล้วก็มาตรงที่ดาวน์โหลด mod นะครับ mod มันจะชื่อว่า Basic Mod เนาะเดี๋ยวผมพิมพ์ไปเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ทุกคนดูด้วยนะ Basic นี่พิมพ์ไปคำว่า Basic ก็จะขึ้นแล้วนะครับมันจะชื่อว่า Basic Automate Mining นี่นะครับทีแรกมันจะมีปุ่มดาวน์โหลดในตรงนี้เนาะซึ่งผมดาวน์โหลดมาไว้แล้วทุกคนก็กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับกดตรงนี้นะแล้วก็กด back มาตรงที่ manage mod ทีแรกตรงนี้มันจะเป็น disable นะครับก็ทุกคนก็กด enable เพื่อเป็นการให้มันทำงานนะครับแล้วก็กดเข้าเกมได้เลย กดเข้าเกมมาอันนี้ก็จะเป็น world ที่ผมสร้างเอาไว้เพื่อแบบจะรีวิว mod ของตัวนี้เนาะก็จะเป็น basic mod นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนทุกคน setting mod กันก่อนเนาะก่อนอื่นให้ทุกคนกด ESC ขึ้นมากดมาที่ setting mod configuration แล้วก็เลือก basic mod นะครับมันก็จะเข้ามาที่ตรง config นี่เนาะให้ทุกคนกดเข้าไป1ครั้งนี่มันก็จะขึ้นหน้านี้มาหน้า mod จะอยู่ตรงที่ mining assistant นี่นะครับก็จะเป็นบล็อกที่เราสามารถขุดได้เนาะก็จะมีพวก iron copper gold silver บล็อกปีศาจก็จะเป็นแร่ปีศาจเนาะ demonite นี่นะฮะแล้วก็ meteorite hellstone cobalt mithril adamantium นี่นะครับแล้วก็อะไรเนี่ยพวกแร่ tin lead tungsten platinum แล้วก็ crimson ไอ้บล็อกไอ้ biome ปีศาจ crimson นะแล้วก็ chlorophyte จะมีอะไรอีกพาราเดียมไทเทเนียมอะไรพวกนี้นะฮะก็แล้วก็ไอ้อะไรนะก็จะมีพวกอัญมณีต่างๆที่เราสามารถขุดได้เนาะนี่นะแล้วก็จะมีพวก desert fossil ไอ้พวกที่มันเอาไปแลกแร่ในเครื่องแลกแร่ได้นะครับนี่ก็สามารถขุดได้เนาะซึ่งขีดจำกัดของการขุดบล็อก1ชุดเนี่ยผมจะเรียกแบบนี้เป็น1ชุดเนาะแบบนี้1ชุดนี้นะฮะ ก็มันจำกัดจำนวนไว้ที่200บล็อกนี่นะครับทุกคนสามารถปรับเต็มได้ก็คือ limit มันอะคือ 1,000 บล็อกก็ขุดทีเดียวมันก็จะหายไปเลย 1,000 บล็อกนี่นะฮะแต่ผมก็จะจำกัดไว้ที่200บล็อกเนาะคือแบบแค่นี้มันก็น่าจะเพียงพอต่อแร่ชุดหนึ่งที่เราจะขุดแล้วนะครับก็ก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็จะลองมาไล่ขุดแร่ให้ทุกคนดูเนาะว่าแบบมันจะเป็นยังไงนะ อันนี้สมมติแร่นี้นะครับขุดไป1ที่นี่เห็นไหมถ้ามันไม่เกิน200เนี่ยอันนี้ก็ได้มา54ก้อนใช่ไหมมันก็จะแบบขุดได้เนาะอันนี้อีกเห็นไหมอันนี้ก็ไม่เกิน200ก็ขุดได้นะฮะ ขุดได้ทุกแร่เลยนะฮะตั้งแต่ก่อน hard mode ยัน hard mode นะฮะ อันนี้ก็ iron เนาะอันนี้ copper เห็นไหมขุดได้หมดเลยอันนี้ก็ gold นะฮะ silver นี่ขุดได้หมดเลยนะฮะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแร่ biome ปีศาจเนาะอันนี้ก็ขุดได้นะนี่ขุดไปอันนี้ก็เป็นแร่ meteor เนาะอันนี้ก็เป็น hellstone นี่เห็นไหม ซึ่งมันจะช่วยให้ชีวิตของคุณอ่ะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็แบบเล่นเกมได้ไวขึ้นนะก็ไม่ต้องแบบมานั่งขุดทีละบล็อกทีละบล็อกนะทุกคนอาจจะเสียเวลานะนี่ก็ chlorophyte เห็นไหมก็ขุดได้นะฮะถ้าไม่เกิน200บล็อกนะอ่ะแล้วก็มาตรงนี้ คือผมวางไว้เกิน200บล็อกนะครับลองมาขุดดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะ เห็นไหม เนี่ยมันก็จะตันอยู่แค่นี้200บล็อกนี่เห็นไหม200ซึ่งในส่วนตรงนี้มันก็จะเป็นเศษเกินนะฮะมันก็จะคำนวณไว้แค่ เราตั้งให้มันขุด200แล้วก็แค่ขุด200แต่ถ้าเราปรับเต็มนะฮะ1,000บล็อก นี่มันก็จะขุด หมดเลยนี่เห็นไหม200บล็อกพอดีด้วยเมื่อกี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ reset กลับคืนมาก่อนนะเพราะผมไม่ต้องการให้มันขุดเยอะขนาดนั้นอ้าวไม่ได้ปรับเต็มหรอกเมื่อกี้อ๋อผมลืมกด save โอ้โห จบเลยทุกคนก็ต้องกด save ด้วยนะครับเพื่อจะให้มัน save เนาะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับแล้วก็ คลิปหน้าเนี่ยทุกคนอยากให้ผมสอนเกี่ยวกับ mod อะไรก็คอมเมนต์ไว้นะแต่ในใจผมมีอยู่แล้วแหละคือผมจะสอนทุกคนใช้ mod เสกของครับนี่ spoil ก่อนนิดนึงนี่อาจจะเป็น mod เสกของเนาะนี่นะนี่ spoil ไว้นิดนึงก็ถ้าใครสนใจก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับก็กด sub ผมไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะคลิปหน้าก็จะได้มาดูกันผมจะสอนให้ละเอียดเลยนะครับแบบคือผมก็เป็นคนนึงอ่ะแบบไปหาแบบสอนโหลด mod บางคนสอนไม่ค่อยละเอียดเนาะแล้วก็แบบ ก็ต้องไปดูของคลิปฝรั่งเนี่ยบางคนก็แบบดูไม่ค่อยเข้าใจก็เดี๋ยวผมจะพยายามสอนให้เข้าใจมากที่สุดเลยนะฮะแล้วถ้าทุกคนไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยทุกคนก็คอมเมนต์มาถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้ครบทุกคนเลยก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
เดี๋ยวนี้ WangZiJao มีบริการเติมเกมแล้วนะครับ มีทั้งเติมเกม เติมเงินมือถือ บัตรเติมเงินราคาถูก จ่ายได้ทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet และอีกหลายช่องทาง มีแอดมินน่ารักน่ารักพร้อมบริการ 24 ชั่วโมง จะเติมเกมเติมเงินมือถือ นึกถึงพวกเรา WangZiJao บริการเติมเกม